ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ธานีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เสาครับ
ครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ พระ นางพญานะครับพิมพ์ เข่าตรงและเข่าโค้งนะครับก็จะแนะนำนะครับว่าผู้ที่กำลังศึกษาและสะสมนะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการสะสม และไม่เป็นภาระนะครับแก่ลูกหลานนะครับ และในส่วนนี้เราก็ยังทำเกี่ยวกับกระบวนการศึกษาเรียนรู้ของอนุชนคนรุ่นหลังๆนะครับหรือ คนใน ละแวกจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยเฉพาะวัดนางพญาจะ บรรจุไว้เป็นการเรียนการสอนนะครับก็ได้เพราะอันนี้ เราก็ได้นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกและเครื่องระดับโลก ที่สังคมโลกให้การยอมรับ เรื่อง ธาตุสารต่างๆนะครับวิธีการ และแนวทางกระบวนการตรวจสอบ ของพระสมเด็จนางพญา โดยเฉพาะพระสมเด็จนางพญานั้น ทางเซมอมเลตเรา ก็ได้ทำการตรวจสอบก็แบ่งเป็นสองยุค ยุคพระวิสุทธิกษัตริย์ กับยุคพระนเรศวร ชนะศึก นะครับอันนี้อัตลักษณ์แตกต่างกัน ไซส์ขนาด ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าของพระวิสุทธิกษัตริย์คือจะอธิบายง่ายตอนออกศึก องค์สมเด็จพระนเรศวรก็เอาของแม่ มาเป็นเครื่องรางของขลังและยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ฮึกเหิมในการออกศึกหลังจากชนะศึกแล้ว ก็ได้มาทำเพื่อแจกข้าทาสบริวารแล้วก็ทหารนะครับขององค์พระนเรศวรที่ชนะศึก นะครับก็อธิบายมานะครับเรื่องสองพิมพ์นี้ ในเรื่องทางกายภาพ วิธีการและแนวทางตรวจสอบเซมโมเดลเราก็ โดยเฉพาะพระรอดลำพูนซุ้มกอผงสุพรรณนางพญา แนวทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบอัตลักษณ์หรือกายภาพ โดยเฉพาะกายภาพนี่ใช้หลักการเดียวกันเลยครับในเซมโมเดลเนี่ยที่อาจารย์เต๋าที่ดำเนินการคัดกรองเบื้องต้น200 บาท แต่เราไปทำมาเนี่ย10,000 กว่าบาท นะครับก็ทำการวิเคราะห์ที่200 บาท ทีนี้เราจะมาดูเรื่องกายภาพนะครับทางอาจารย์เสาจะอธิบาย นะครับว่าทางกายภาพนะครับว่าของนางพญาทั้งสองพิมพ์นี้กายภาพมีอะไรบ้าง แล้วจะแตกต่างจากพระรอดลำพูน ซุ้มกอผงสุพรรณแล้วก็นางพญาน่ะเรียนเชิญครับอาจารย์เสา
สวัสดีครับที่นี่เซมโมเลตอาจารย์เสาครับจะมา พูดดูกายภาพของนางพญา อันนี้เข่าโค้งเข่าตรงก็นิยมทั้งคู่ อันนี้ประเด็นที่เราจะให้ศึกษา <coughs> แนวทางที่ถูกต้องดูกายภาพให้ดูกายภาพ ในแนวฉบับของเซมโมเลตของเราเราจะดูกายภาพหนึ่งต้องให้ดู มวลสารที่เกิดที่อยู่รวมกันมา400กว่าปีก็ต้องมีไทเทเนียมที่พูดจะไม่เดิมพูดทุกครั้งก็ต้องพูดไทเทเนียมเพราะว่าท่านสร้างจากดินขาวลำปางต่อลำพูนนางพญาก็เหมือนกันกับ พระ ซุ้มกอที่ผ่านมาก็สร้างจากดินขาวต่อลำพูนแต่วิธีการสร้างก็เหมือนกันก็ทำจากผงว่าน108,000ชนิดเข้าตอกดอกไม้ผงพุทธคุณแล้วมาเผาทั้งคู่เผาทั้งหมด เป็นการพระที่สร้างแล้วก็มาเผาเพราะฉะนั้นการเผามากน้อยเนี่ยไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่ามวลสารธาตุใน DNA ของดินเนี่ยมันเป็นดินขาวที่แท้จริงไหม
อืม
เพราะว่าคำว่า DNA ก็หมายว่าดูระดับ ไมครอนถึงนาโนเนี่ยเราจะรู้เลยว่า สร้างจากดินอะไรความอัดแน่นการอยู่รวมกันในระบบนาโนระบบ อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะพูดต่อไปนี้คือหนึ่งการอยู่รวมกันระดับ400กว่าปีมันต้องเกิด แร่ธาตุต่างๆที่เราเห็นเนี่ยอย่างเราบางคนในยุคโบราณก็จะว่า น้ำลดตอผุดก็ตอผุดก็มือมีมวลสารที่ยุบลงไปก็จะเห็นว่ามวลสารเนี่ยเป็นกรวดเป็นทรายบางคนก็จะพูดนะจริงๆแล้วก็ถ้าเราไปดูระบบเซมเราไปจี้แต่ละจุดเนี่ยอย่างเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแร่ชนิดใดเป็นแร่ธาตุชนิดไหนแร่ธาตุในตระกูลไหนนี้เราจะได้รู้กันถ้าเราไปอยากรู้อะไรเราก็ไปจี้ตรงจุดนั้นอย่างเนี้ยเม็ดอย่างเงี้ยต่างๆที่ขึ้นมาแถวเนี้ยเราจะรู้เลยแต่เดี๋ยวนี้เราจะพบว่าเม็ดกรวดอะไรต่างๆจริงๆแล้วไอ้กรวดนี้เราอยากจะรู้จริงๆต้องไปยิงเต็ม การวิเคราะห์การดู หลวง สมเด็จนางพญา ในฉบับของเซมโมเลตนี้เพื่อไม่เป็นภาระแก่ลูกหลานคือศึกษาแนวทางที่ถูกต้องหมายว่าเราก็สามารถจากที่นี่ 95% แล้วก็เข้าไประบบดูเส้มเพื่อไปดูกายภาพว่ากายภาพเสร็จก็ดูตารางธาตุว่ามีอะไรเพราะอันนี้ได้ไปตรวจมาแล้วก็คือเป็นดินขาว ลำปางต่อลำพูนเหมือนกับพระ ซุ้มกอ เราก็จะให้ดูกายภาพ รวมๆกันทั้งหมดอาจารย์จะไล่ให้ดูเนี่ยจะมีแร่ดอกมะขามจะขึ้นเป็นเต็มๆแดงๆทั้งองค์เลยเนี่ยแร่ดอกมะขาม อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะขยายให้ระดับ ให้เห็นเยอะๆเลยเยอะๆเอาอย่างนี้เอาให้เห็นชัดๆเลยโอ้โหเนี่ยเห็นไหม มีชัดมากเลยก็จะทำให้ FC ที่ติดตามช่องของเราคือช่องใหม่ของเราคือเซมอโมเลต โดยดูเส้นนี่แหละวันนี้เป็นการเปิดตัวของ YouTube ช่องของเราคือเซมอโมเลต เป็นเลิกถามยันดีวันนี้เป็นวันพระด้วย วันนี้ก็จะมาเปิดเนี่ยไปดูด้านหลังนกกายภาพ ก็เหมือนกันก็คือแตกต่างกันตรงที่ว่าก่อนหลังสร้างกันต่างก่อน 200-300 ปีกับพระซุ้มกอก็ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เราดูพื้นๆต่างๆเนี่ยมันก็มีการยุบมีแคลไซต์มีแคลเซียมจากดิน เพราะอย่าลืมนะประเทศไทยเราในเราเป็นประเทศที่มี หอยอยู่ในสมัยนั้นเป็นทะเลมาก่อน อาจจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 1% หรือ 2% แต่ไม่ใช่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะ แต่สร้างมาจากดินขาว
โดยเฉพาะไอ้วัสดุหลักแต่มาจากแหล่งเดียวกันเนาะ
แหล่งเรียนเก่าแหล่งเดียวกันเพราะว่าแหล่งเดียวกันได้ไงเพราะว่าอาลูต้องสูง คืออาลูต้องสูง ดินขาวลำปางต่อคนดิน
อืม
คืออาลูต้องขึ้นเลย4 5 6 7 8 9 10อยู่ที่การสร้างมากก่อนหลัง อันนี้เราดูได้ตรงนี้
ครับแต่ไอ้กระบวนการตรวจสอบเราใช้เครื่องอะไรครับ
เป็นเครื่อง SEM ของนักวิทยาศาสตร์คือ SEM เนี่ยคือ ใครก็มีได้ SEM นะแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ที่จะวิเคราะห์เนี่ยเป็นต้องคนที่จบมาจากสถาบันออกฟอร์ด สถาบันอเมริกา และก็JO ของญี่ปุ่น แล้วก็มี ออกฟอร์ดที่ สิงคโปร์และไทยแลนด์ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะให้ความสำคัญ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ เขาเป็นระดับโลก เครื่องมือก็ระดับโลก ต่างประเทศเขาก็ใช้ระบบนี้ แม้ที่เราเอาพระเครื่องเราไปอยู่เวทีโลก พอผ่านของเราแล้วก็ไปผ่านประเทศจีนอีกต้อง3 เครื่อง
อืม
อันนี้คือว่า double check เพื่อมาตรฐานระดับเวทีโลกไง
ครับ
เพราะว่าเครื่องมือทั่วไปมันก็มีข้อจำกัด
ครับ
ก็อยากจะเป็นเครื่องอะไรให้อาจารย์นี่
XRF
อ่า XRF ใช่ไหมหรือจะ
XRF แล้วก็เป็นเครื่องโฟโฟเส้นอะไรแล้วแต่ล่ะ
โรเตเส้นอะไร
อันนี้มันอยู่ในตระกูล XRF เนาะว่า คือดูได้ไม่ได้
ครับมันมีข้อจำกัดครับมีข้อจำกัด
มันมีข้อจำกัด ไม่ได้บอกของเขาว่าดูไม่ได้นะ ดูได้
ดูได้
แต่ว่ามีข้อจำกัด เพราะเขาดูธาตุเบาไม่ได้ คือธาตุเบายังไง อย่าง SEM ดูธาตุเบาได้คือคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนXRF มันอ่านตรงนี้ อันนี้คือจะให้ FC ให้เข้าใจว่าทำไม SEM ถึงดูได้ระดับนั้น ก็เพราะหนึ่งเพราะด้วย แหมเราไม่อยากจะพูดถึงว่าราคาจะนี เนาะถามว่าดูราคา
<laughs> ตัวล่าสุดนี่ของใครมา กรมศิลปากรจะซื้อใช่ไหม
ที่ ใช่
ประมาณเท่าไหร่30หรือ35 ล้าน
35 ล้าน35 ล้าน
เนี่ยกรมศิลปากรจะซื้อตัวล่า
อันตัวใหม่นี้ดูระดับนาโน ระดับ 0000.1 กว่าเล็กมากมาก อันนี้คือเล็กมากสุดๆคือ
เซ มที่ประเทศไทยก็ระบุได้เลยก็มี ศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์มสงขลามหิดล
จุฬา
จุฬาธรรมศาสตร์เทคโนโลยีราชสีมาสวทช
นี่หัวกะทิเลย
ก็มีอยู่ไม่กี่ที่ครับที่เต็ม
สวทชนี่
หัวกะทิของประเทศไทย
หัวรวมหัวกะทิของประเทศไทยเลยนักวิทยาศาสตร์บอก
นะ เป็นไง ท่านก็ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเพราะอะไรเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย
ใช่
เขาจะไม่ออกมาพูดมาเขาเอาผลนะส่งให้หน่วยราชการต่างๆอยากรู้อยากอะไร
ก็ เหมือนเราเนี่ย อาจารย์นี่เหมือนเราเนี่ยเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่เราเอาผลจากนักวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่ เอาผลทางนักวิทยาศาสตร์มา
มาอธิบายให้ FC ฟังว่าเนี่ย
เนี่ย
นี่คือผลตารางธาตุ
เนี่ย
ของ
นักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์และบริษัทดูเซมและกระเซม
อืม นักวิจัย
นักวิจัย
นักวิจัยด้วย
เครื่องไม้เครื่องมือเขาจะมีบอกกันนี้เลยว่ามีอะไรมั่งคือ ไอเซมเนี่ยเขาดูผิวเก่า
อืม
EDS ก็ดูมวลสารธาตุบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์อันนี้คือแยก
อ่า อ่า
อันเนี้ยคือเนี่ยเราจะลงในตารางธาตุให้เห็นว่า ดินขาวทำไมดินเมื่อกี้พระซุ้มกอสร้างกับดินขาว
ก็ดีครับ
อันนี้ก็สร้างดินขาว
อ่า
ดินขาวดูไงนี่ไง อะลู14กว่า ซิลิคอน48กว่า ไทเทเนียมมีไหม 0.81 ไทเทเนียมนางพญาสร้างหลังนะ ทำไมขึ้นมากขึ้นน้อยไม่เกี่ยวนักวิทยาศาสตร์บอก นี้บ่งบอกว่าเป็นดินขาวไง คือ DNA ของเขามีไง มากน้อยขอให้มีถึงจะเป็นดินขาวไทย
สมมุติเรามาขุดที่ฉะเชิงเทราเนี่ย ขุดแล้วฉะเชิงเทราไทเทเนียมมีไหมอาจารย์สาว
โอ้ไม่มียังมีอะไรอันนี้เป็นตั้งแต่โลกถล่มลงมาเนี่ยกี่แสนปีก็อยู่เหมือนเดิมแต่นี่มันรวมกันแล้ว
ไม่มี เออ ไม่มี
FC ต้องเข้าใจนะเมื่อเผาแล้วมันนับ12เดือนเป็น1ปีเนี่ยแล้วก็ตั้ง400กว่าปีเนี่ยต้องใช้เวลาขนาดไหนพระนางพญาถึงขึ้นสวยงามระดับนี้ตารางธาตุนี่องค์ที่ 1องค์ที่2เหมือนกันไหมใต้กระดินขาวไหมก็นี่
อืม
อันนี้11อาลู11เมื่อกี้14เนี่ย อันนี้ซิลิคอน37กว่า มีไทเทเนียมไหมอันนี้ไทเทเนียมมีไม่มีไม่ใช่ดินขาวครับไทเทเนียมอยู่ 0.53
อืม
เห็นไหม ก็พอถ้าสร้างจากดินขาวไปไหนไม่พ้นหนีจากตรงนี้ไม่ได้ถ้าเราเอากล้อง 10x มาส่องว่า ดินอะไรอ่ะ ตอบได้ไหมอ่ะ ตอบไม่ได้ คือตอบได้เดียวกับปั้นทุบดินไง ก็ตอบไปงั้นล่ะมีนี่แท้อันนี้ไม่ระดับสาเวทีโลกสากล
อืม
อาจารย์ธนีเขาดูตารางธาตุเขาดูคนโปรไฟล์นักวิทยาศาสตร์จบที่ไหน
อืม อืม
เขาไม่ได้ดูอาจารย์เสานะเขาดูนี่บทวิเคราะห์นักวิทยาศาสตร์ว่าเขาเป็นคนจริงไหมจบอะไรอะไรต่างๆตารางธาตุต้องมาแบบไหนยังไงเป็นดินขาวอะไรอธิบายได้ไหม เพราะบทวิเคราะห์อย่างน้อยๆ50กว่าหน้าเนี่ยละเอียดยิบคุณเข้าไปดูใน QR code เลย ถ้าต่อไปอาจารย์เสาจะได้นำพระ นางพญาชุดเบญจภคีไปอยู่เวทีโลกก็จะทำเหมือนกับสมเด็จพระคลังที่เราไป
ครับผม เนี่ยตอนนี้นะครับก็มี ขุนแผนผงปลายกุมาร1องค์ปี15แล้วก็วัดระฆัง2องค์นะครับที่ทำบทวิเคราะห์สามารถ นะครับที่จะไปมอบให้แก่วัดระฆังผลนะครับแล้วก็วัดละหารไร่เพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือสังคมโลกคนทั่วโลกเดินมาก็จะได้มาศึกษาในแนวทางที่ถูกต้อง
สแกนดูเข้าได้เลย
สแกนดูมีบทวิเคราะห์เสร็จแล้วก็โดยเฉพาะธาตุสารเนี่ยคือเครื่องมีความแม่นยำแล้วเนี่ยเขาจะรู้วัสดุเนี่ยในการสร้างใช้อะไร
ใช่ อันนี้
ถ้าองค์นี้ถ้าเป็นเกาหลีไชน่าเกเป็นไง
เขามันไม่ใช่ดินของเราไงพระของไทยเราคนอื่นสู้เราไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดินของเรา
FC
อืม
เราเป็นคนไทย
อืม
เราก็ ต้องศึกษาวัฒนธรรมเราไทยและมรดกของประเทศไทย
เออต้องรับประกัน
คนอื่นจะมาบอกเก๊แท้ไม่ได้เพราะเราเป็น DNA ของเราเราก็ต้องสามารถตอบได้เพราะว่าเรามีเครื่องมือระดับโลกนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเราก็สามารถตอบให้คนอื่นไม่ให้ต่างชาติมาบอกเราว่าเก๊แท้ได้เพราะนี้เป็นสมบัติชาติเป็นสมบัติของเราไง
อืม
เราต่างประเทศเขายังบอกว่าพระของเราที่ไปงานประมูลเนี่ยเป็นสมบัติชาติ
อืม อืม
ก็เพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเราสร้างจากอะไรอะไรไม่ใช่ว่า พิมพ์ใช่เนื้อไม่ใช่ อันนี้ส่วนมากจะมีการพูดเยอะอันนี้เราไม่ได้พูดใครนะอาจารย์ก็พูดบางทีอันนี้ยังไม่ใช่ยังไม่ถึงนะแต่เราก็มีคำอธิบายเพราะอะไรเพราะเรามีใบตรวจสอบของนักวิทยาศาสตร์ไง
อืม อืม
อันนี้คือจะให้ FC ว่าลงทุน10,000 กว่าบาทแต่อาจารย์เสามาเก็บ200คุ้มค่านะ หลักความเป็นจริงบอกอาจารย์เสาคุ้มค่านะ
คุณ FC ไม่ต้องตรวจเสร็จแล้วจะต้องไปประมูลเสมอไปนะครับจะเก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกให้หลานก็มาตรวจที่นี่แล้วไปออกใบนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้
10 ปีก็เป็นแบบนี้
10 ปีก็เป็นแบบนี้
100 ปีก็เป็นแบบนี้มีแต่ตารางธาตุบางตัวต้องขึ้นโดยธรรมชาติของแท้ ก็ต้องขึ้นไปซิลิคอนต้องสูงอาลูต้องสูงเพราะก็อยู่รวมกันจาก400
อืม
500 พันปี ถ้าเป็นฟอสซิลดูยังไงเขาก็ต้องดูดีเอ็นเอแบบเซมงั้นเราจะรู้ไงหินก้อนหนึ่งเนี่ยคุณเราอยากรู้ทำไง คุณนั่งเทียนตอบเหรอ ก็ต้องเข้าเซมใช้นักวิทยาศาสตร์บทวิเคราะห์เฉพาะเขาเก่งอะไรอะไรไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาคือนักวิทยาศาสตร์เก่งทุกอย่าง
อืม
ถ้านักวิทยาศาสตร์จะจบแบบของนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยพอเขาอยู่ในห้องปฏิบัติเพชรพลอยต่างๆโลหะเขาอยู่ในห้องปฏิบัติการมาทั้งหมดแล้ว
อืม
เขาถึงรู้ระบบทั่วโลกของวิทยาศาสตร์ทั่วโลก เพราะฉะนั้น FC ไม่ต้อง อะไรที่อะไรมากมาที่นี่ดูกายภาพ200อาจารย์ดูว่าอันนี้สามารถเข้าเซมได้เข้าได้แน่นอนเพราะดูที่นี่200ได้
อืม
95% ก่อนที่จะไปหาดูเซมคุณจะไปต่างประเทศหรืออะไรแนวทางของเราเรามีให้แต่เราค่อยมาคุยกันทีหลังเอาให้แท้ที่นี่ก่อน
ให้ได้เราก่อน
กายภาพที่นี่ก่อน200ก่อน
ทีนี้การจะอนุรักษ์และรักษาไว้ซึ่งมรดก เขาเรียกว่าสมบัติชาติ จะใช้ 10x ไม่ได้นะครับและเครื่องที่ใช้มีข้อจำกัดก็ยาก สังคมโลกไม่ให้การยอมรับ
อันนี้ถูกต้อง
ต้องเซมของเรานี่ผ่านนะครับแต่ผ่านจากเซมนี่เสร็จแล้วไป ไอ้
ประเทศจีน
วัฒนธรรมวัตถุโบราณของจีนอีก
ของจีน 3เครื่องนะ
สาม องค์กรสามเครื่อง
ไม่ได้ง่ายๆนะครับ
ไม่ได้ง่ายๆครับผ่านตรงนั้นมีท่านหนึ่งก็บอกว่าอะไรอย่างผงแผนผงพระกุมาร50 ปีทำไมต้องไปเข้าวัตถุโบราณไม่ใช่คือเขาไปเข้าสถานที่นั้นเขามีผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญเขาสามารถมองผิวออกเนี่ยโดย
ดูตั้งแต่ปีหนึ่งถึงพันปี
ครับเขาสามารถรู้เลยว่าแล้วเขาก็ดูใบปะหน้า ว่าโอประมาณนี้
เขามีพศบอกอยู่ใช่ไหม
พศบอกอยู่เราไปเขาก็ดูแล้วเข้าเครื่องอ้อประมาณนี้ถ้า100
เขาก็ ใช่
ปีจะประมาณนี้150 ปีจะประมาณนี้ วัดระฆังเขาก็รู้อีก170 ปี175รู้นะครับทีนี้ก็จะนะครับก็จะฝากไว้นะครับว่า
วัฒนธรรมจีนเครื่องของจีนเขาเนาะเขา อืม
นักประชาชนโดยทั่วไปนักนิสิตนักศึกษาทั้งหลายนะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการตรึกตรองว่า สิ่งใดอันใดที่จะ
อืม
คัดแยก ให้เป็นมรดก ของสมบัติของชาติเรานะครับที่จะรักษาไว้สรุป 10x ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ 10x ไม่ได้นะครับที่จะทำการรักษาและ รักษาไว้ซึ่งมรดกของโลกนะครับไม่ใช่กรมศิลปากรก็จะ
ไม่ได้บินไปต่างประเทศสมัยก่อนเขาบินต่างประเทศเพราะเซมไทยยังไม่มี
ซื้อ
เดี๋ยวนี้บางตัวก็ต้องใช้อยู่เพราะว่าเซมเป็นอุปกรณ์หลัก
อุปกรณ์หลักครับ
เครื่องอื่นคือ อุปกรณ์เสริมนักวิทยาศาสตร์ว่าอุปกรณ์หลักคือเซมเป็นแม่งาน
อืม
อุปกรณ์เสริมก็ว่าไอ้เครื่องตัวนี้4 ล้าน10 ล้านอันนั้นก็แยกว่าจะไปตรวจอะไร
เออเออ อืม
หลักๆก็คือเซม
อืม
อันนี้คือความจริงที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่เขาใช้การทำงาน
อืม
แล้วในลักษณะ 10x เนี่ยครับ กายภาพเบื้องต้น 10x สามารถตรวจสอบอะไรได้บ้างครับ
ถ้าสำหรับอาจารย์นี่แล้วก็มันไม่ได้ล่ะ
ก็ไอ้สำหรับไอ้คัดแยกเบื้องต้นเราพอได้นิดหน่อยครับ 10x ก็ได้ครับได้ครับ
นิดหน่อยสุดท้ายก็ไปตายอยู่กล้อง
เออ
2,000x 3,000x อยู่ดีอ่ะ
คืออันนี้มันยิงลึกว่าสร้างโดยอะไรเลย เรามองด้วยสายตา 10x แล้วก็มองยุบย่นแต่เดี๋ยวนี้ทำได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ทำได้ครับกระบวนการโอ้โห
อืม
เลียนแบบเก่งมาก
โอ
ตอนนี้สนเจิ้นก็ไปเยอะแล้วครั้บสนเจิ้น
ถามจริงๆนะคำว่า 10x อ่ะ ไม่ได้ได้ละนิดเดียวครับดังนั้นเขาก็ไม่ต้องเข้าเซมสิดูดีเอ็นเอคนติดคุกอ่ะ กองพิสูจน์หลักฐานเขาก็ใช้ 10x ส่องสิ จะไปซื้อเครื่องทำไม30กว่าล้านอาจารย์นี่
พวกเลือดพวกอะไรเนี่ยคราบนิ้วมือเขาใช้เต็มหมด
เออ เอาง่ายคิดง่ายๆเนาะอาจารย์นี่เนาะเราไม่ต้องไม่นี่คือเราพูดเป็นกลางๆนะเราก็ใช้ 10x มาก่อน
ครับ
แต่เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ 6G 5G แล้วเราก็ต้องไปตามวิทยาการในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้เราจะเอาทำเดิมๆไม่ได้หรอกครับจะต้มยาหม้อกินนะ กินก็ไม่หายจนตายก็ไม่หายอ่ะ
ก็มีคลิปหนึ่งเขาพูดว่า สมัยอพอลโล
เออ
บ้านเรายังหาบน้ำปี๊บอยู่เลย
อืม
<laughs> นะครับเออ
อันนี้มันก็แตกต่างกัน
มันแตกต่างครับ
ก็อย่างต่างประเทศที่เราไปพูดนี่อย่างฮ่องกงมาเก๊าถึงว่าประเทศเขาทิ้งเราไป20กว่าปีเลยนะ
อืม เขาทิ้งเป็นเราไปเยอะครับ
ความเจริญของเขาความ ทุกอย่างของวิทยาธรรมไม่ว่าจะเป็นทั้งสิ่งตีพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออะไร AI ต่างๆเขาเหนือกว่าเราไป20 กว่าปีแล้วเรายังตามเขาอยู่แค่นี้นะเพราะฉะนั้นไทยตรวจแค่นี้ไปตรวจที่เขาถ้าเครื่องมือได้ระดับโลกแบบเซมของเรานี่นักวิทยาศาสตร์นี่นะไปที่นู่นก็ต้องผ่านเพราะเขาเห็นโปรไฟล์เห็นการทำงานของวิทยาศาสตร์เครื่องตัวนี้แล้วเขาก็ต้องยอมรับไม่ใช่ว่าอย่างอาจารย์เสานี่300อาจารย์เสาไปนอกไม่ได้นะ
อ่า
เพราะว่าเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ บทวิเคราะห์เราก็ไม่ได้ได้ดูกายภาพเอาไปให้ดูเขาก็ไม่เชื่อเพราะเขาไม่มี paper ไม่มีมาใบวิเคราะห์ถามว่าถือไปอย่างนี้ขายได้ไหมประเทศจีน
ไม่ได้
ติดอยู่ในตำรวจอินเตอร์โพล ลากคอไปเลยเนี่ยคุณเอาอะไรมาอันนี้เราต้องเข้าใจนะว่าการ
ครับถ้า ท่านใดอยากจะเรียนอยากจะศึกษาว่าสเปคของเครื่อง นะครับว่ามีอะไรบ้างขั้นตอนต่างๆเข้าไปดูไอ้นี่ครับQR code ของวัดระฆังนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ของ
ผงพายกุมารปี 15
ปี 15ถ้าเข้าไปดูก็มีสเปคมีประวัติของผู้ทำการตรวจสอบ
ใช่
มีหมดเลยในนั้นนะประวัติสร้างเมื่อไรเมื่อไร
60 กว่าหน้ากับ50 กว่าหน้าคุณเข้าไปดูเลยคืนนี้ก็จะเข้าใจนะหลายอาพูดจะแถมท้ายหน่อยว่าคำว่ามาตรฐานระดับโลกสากล
อืม
ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งจะมาบอกนะ
เนี่ย
สามารถดูแบบของเราเนี่ย QR code พิมพ์เข้าไปดูเลยไม่ว่าจะชาติไหนเด็กป.1
ครับ เออ
ป.2 ถ้าคุณเข้าไปดูได้คุณเข้าไปดูได้ทั้งหมดอันนี้คือระดับสากลระดับโลกไม่ใช่ว่า ไปดูได้คนเดียวพูดได้อยู่คนเดียวไม่ใช่เราของเราน่ะทำไปเวทีโลกแล้วสามารถตรวจสอบได้บทวิเคราะห์50 กว่าหน้า60 กว่าหน้าในสมเด็จระฆังและผงพายกุมารปี 15 FC ลองเข้าดูเลยในเข้าไปดู
อืม อืม QR code
ในพระแท้มวลสารชัด
อ่า
มี QR code อยู่หรือว่าในเซมของเราที่ออก ที่เราออกในตาม YouTube
ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะ
ใช่ YouTube ช่องเราวันนี้มีแล้ว
ห รือคลิปอะไร ของเซมอเรตเฟซบุ๊ก
Facebook
ได้เหมือนกัน
อันนี้ถ้าเป็นYouTube ช่องเราวันนี้เปิดสดๆใหม่ๆเลย
ก็ สดๆวันนี้เลย
ขอให้ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราจะทำสร้างสรรค์ผลงานดีๆและกระทำความจริงเพื่อประชาชนและ FC ของเราวันนี้ก็อาจารย์นีเราต้อง บอกว่าสวัสดีเนาะ
ลาแค่นี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผ่านครับ